แห็หรือเปล่าลูฟี่ไอ้จนนั้นโดนฉันเล่นงานจนตัรีบวนหางกลับบ้านแทบไม่ทันสำลองงานวันนี้ยอมปล่อยมันไปก็แล้วกัน มันตายนะลูฟี่การผจญภัยของพวกเราไม่มีทางที่จะมาจบในที่แบบนี้ลระจะไม่ปล่อยให้จบยันแคนครันงลูฟี่คือคนที่จะได้เป็นราชาโจรสลัด ให้หนาวจ,กจากยมโลกโซโซลิต so อุซอบยังไหวอยู่หรือเปล่าโอ้โูสาหัสมากเลยอ่ะต้องร,รีบทำแผลต่อแล้วละ่ะฮะรีบช่วยลูฟีก่กอนเหมอนั่นเสียเลือดเยอะมากแต่ว่าอุซอบนายเองก็ขอร้องล่ะเข้าใจแล้ว ช้ำปะรูฟลูฟี่ได้สติแล้วเหรอปู่อบเอก็อาการหนักพอแบกนายที่สภาพร่อเแรกมาถึงก็ล้มพับไปเลยเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอที่พวกฉันได้ยินมาน่ะถ้ายังอยู่ต่อจะโดนบัสเตอร์คอลไปพร้อมกับเกาะนี้ไอเจ้านั่นหนักขยายร่างแล้วก็อารวาดอย่างหนักเลยแถมตอนนี้ก็ยนืนติดต่อกับทุกคนไม่ได้ ขอบใจนะชอปเปอร์ pare, ฉันไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าลูฟี่นายพวกนายกลับไปที่เรือซันนี่ซะไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นไรโอ<ด>้โ <quoted S 2> อ <corporate> ุซเออลูฟี่อุซบขอบใจนะที่ช่วยฉันไว้นี่ถ้าช้าไปอีกนิดี่พักอื่น เวลาจำเป็นจริงจฉัจนกลับไม่มีประโยชน์เลยฉันประกรดไม่พอสักนิดต่อไววตัวงขอเถอะฉันขาดมูกซ้มใจจะดีไว้นะไม่ต้องพูดแล้วชอปปี้ฝากอุซบด้วยนะลูฟี่รอก่อนนะอุซบ นายเนี่ยยังไม่แพ้เจ้านั่นสักหน่อย